อยากเรียนนะขยันเรียนนะ โอเค วันนี้นะคะเมื่อวานเราติดค้างกันอยู่ที่ว่า เราเรียน อะไรนะ การท่องบทอาขยานใช่ไหมคะซึ่งบทอาขยาน
วิชาเหมือนสินค้าค่ะ
บทหลักเราจะมี2บทที่เราจะต้องเรียนนะคะก็คือ วิชาเหมือนสินค้ากับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเมื่อวานเนี่ยครูค้างอะไรคะค้างเรื่อง การถอดความหมายใช่ไหมนักเรียนไม่ต้องจดนะคะไม่ต้องจดนะไม่เป็นไรนักเรียนฟังผ่านๆนะ ฟังผ่านๆเอานะคะนักเรียนดูนี่วิชาเหมือนสินค้าวันนี้เราจะเริ่มเรียนนะคะเจาะลึกเข้าไปในบทอาขยานบทนี้วิชาเหมือนสินค้าเป็นบทอาขยานบทหลัก นะวิชาเหมือนสินค้าเรามาดูกันเลย
วิชาเหมือนสินค้าต้องเอามาเคลียร์กลับไปถึงจะได้สินค้ามา
เมื่อวานนี้ครูสุอ่านให้ฟังแล้วเนาะวิชาเหมือนสินค้า ทบทวนความรู้นิดนึงวิชาเหมือนสินค้าของเรานะคะแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดไหน
กาบยานี11 ค่ะ
กาพยานี้ 11ครับ
ยอดพระซอนมาแต่ไกลเลยนั่งจรวดมาครูก็เลยได้ยินคนแรกเลยนะคะก็คือกาบยานี11เก่งมากแสดงว่านักเรียนจำแม่นนะคะ วิชาเหมือนสินค้าแต่งด้วยกาบยานี11เรามาดูความหมายทีละท่อนกันดีกว่านะคะเพราะว่าการท่องบทอาขยานที่จำแม่นเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ความหมาย รู้ความหมายของมันเรามาดูเลยบทแรกนะคะอ้าวทำไมเป็นการบ้านล่ะ
บ้านสีครู
อ๋อเมื่อวานครูให้การบ้านอันนี้ไปใช่ไหมนักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูเฉลยให้ดู
ใช่ค่ะ
สติเป็นหางเสือเนาะถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยงถือไว้อย่าให้เอียงตัดและเลี่ยงข้ามคงคาอันนี้ครูเห็นแล้วครูตรวจแล้วนะคะส่วนหนึ่งครูตรวจไปแล้วนะนักเรียนทำได้ถูกต้องมากเลยนะคะเพราะว่านักเรียนใส่ใจ ใช่ไหม นักเรียนบางคนท่องด้วยมีใครเห็นตู่บ้างมันขโมยเงินผมไปซื้อรถถังแล้วก็ไม่คืนโอ้ยน่ากลัวมากเลยเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากเลยนะคะนักเรียน
ค่ะ
อันนี้ถือว่าผ่านเนาะผ่านและการบ้านที่เมื่อวานเรียนไป
ทำแล้ว
เรามาดูความหมายท่อนแรกนะคะวิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา ใครอยากแปลบทนี้ให้เพื่อนฟังไหม ใครอยากแปลไหม
วิชาเหมือนสินค้ามีค่าอยู่เมืองไกล จะต้องย้ำหลักไกลถึงจะได้วิชามาว่าอย่างนี้ยครูครับ
โอ้ อันนี้ไม่ได้เรียกแปลแล้วตอม อันนี้ไม่ได้เรียกว่าแปลแล้วตอม นี่เรียกอ่านนะคะ วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลนี้นะคะ นักเรียน แปลความก็คือวิชาความรู้เนี่ยมีค่ามากดั่งสินค้าที่เราต้องด้านด้นไปหา เราต้องมีความมานะบากบั่นจึงจะได้สินค้ามานะ อันนี้คือการเปรียบเทียบวิชาความรู้เหมือนกับสินค้าที่มีค่า เราจะต้องออกเดินทางไปนะคะ เพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ครูถามว่านักเรียนต้องเดินทางมาโรงเรียนไหมในการหาความรู้ ต้องไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วนะคะ การศึกษาในยุคโควิดของเราเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาหาคุณครู แต่เราต้องเดินทางไปซื้อเน็ต <laughs> หรือว่าเราต้องเดินทางไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าบางคนต้องเดินทางไปซื้อบัตรเติมเงินขึ้นมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่า เงินในมือถือหมดซื้อชั่วโมงเน็ตไม่ได้อีกเป็นภาระค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะอันนี้คือความหมายของบทที่1นะ พอบทที่2ต่อด้วยจงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ ครูถามนักเรียนว่า
ใครเขียนครับครูครับมีคนเขียน
เขาเปรียบร่างกายของเราเนี่ย เป็นอะไรของเรือ ใครตอบได้
สำเภาอันโสภาค่ะ
สำเภาอันโสภาคืออะไรล่ะคะลูก
เปรียบเทียบเหมือนเรือที่สามารถเก็บความรู้ได้เหรอครับครูครับ
เอา ไม่ใช่
เป็นใบสำเภาของเรือดำน้ำครับ
เปรียบเทียบเหมือนอะไร
ความเพียรเป็นโลยา
ไม่ใช่
ได้คำนง
เป็นโยธา
ไม่ใช่ จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภาหมายความว่าให้นักเรียนนะคะเขาเปรียบเทียบร่างกายของเราเหมือนกับลำเรือ นะเปรียบร่างกายเราเหมือนเรือนะคะ ความเพียรเป็นโยธา ความเพียรมานะอดทนเป็น โยธาคืออะไร พลทหาร แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ แขนซ้ายกับแขนขวาเราเนี่ยเหมือนเป็นเสาใบ
เสาไฟ
มันคือเรือสำเภาใช่ไหมลูก แปลความทั้งหมดเลยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะว่าใช้ตัวเราซึ่งเปรียบประดุจเรือลำใหญ่ มีความเพียรเป็นกำลัง แขนของเราไว้นำทางในการหาความรู้ทำไมครูบอกใช้แขนของเราในการนำทางหาความรู้ เพราะว่าการหาความรู้เนี่ย บางทีจะต้องทำไมคะต้องมีการเขียน มีการจด มีการลงมือปฏิบัตินะดังนั้นมือแขนของเราเนี่ยสำคัญนะคะ อันนี้ ผ่านนะบทที่2บทที่3นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไปอัจฉาสายเป็นเสบียงครูถาม เท้าของเราเปรียบเหมือนอะไรง่ายมากเลย
หมอ
ใหญ่ครูสมอใหญ่
หมอเรือ
รองเท้าสมอใหญ่
ถูกต้อง
สมอง
เหมือนสมอ ของเรือคราวนี้สมอของเรือเนี่ย
สมอเรือครับ
เขาเอาไว้ทำอะไร
ห่วงเรือแบบ
เรือ สมอของเรือไม่ใช่
ยึดเรือไว้ครับ
ทำให้เรืออยู่กับนิ่ง
สมองของเรือนะลูกไม่ใช่สมองนะคะ
สมอง
สมอ
ไว้ให้
สมองครู
เอาไว้ยึด
เราอยู่นิ่ง
สมอ
เรือครับ
เอามายึดเรือให้เรืออยู่นิ่ง
เอาไว้ยึดเรือก่อนออกเดินทาง
ไว้ยึดเรือถูกต้องนะคะเอาไว้ยึดเรือยึดเรือยังไงสมมุติเราไปกลางทะเลใช่ไหมลูกเราจะไปผูกเรือไว้กับ
ถ้าสมอง ยี่ได้หนึ่งคะแนน
เสาได้ไหม ไม่ได้ สมอเรือมันจะหนักมากนะคะพอเราทิ้งลงไปในทะเลเนี่ยมันก็จะถ่วงเรือเราไว้อยู่กับที่ไม่เดินไม่ให้มันลอยไปไหน เราจึงมีสมอเรือนะ อ่ะ แปลบทนี้ได้ว่า
ยี่ได้หนึ่งคะแนน
นิ้วของเรานะคะ ขีดเขียนสองเท้าเราพาก้าวเดินปากเราเนี่ยอัจฉปากเป็นในงานไปหมายความว่าปากเราก็จะพูดสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ เช่นไม่รู้ไม่เข้าใจสงสัยถามใช่ไหมเราไม่รู้เราไม่เข้าใจวิชาเนี้ยไม่เข้าใจสิ่งที่ครูสุกำลังสอนอยู่ตอนเนี้ยถ้านักเรียนไม่ถามครูสุนักเรียนจะได้คำตอบไหมไม่นักเรียนจะ สามารถไขข้อข้องใจตัวเองได้ไหมไม่ได้สงสัยอะไรถามเลยนะคะแล้วก็อัจฉาสัยก็คือนิสัยใจคอนิสัยใจคอดีๆจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเรานะ นิสัยใจคอดีๆในที่นี้หมายถึงว่าการมีน้ำใจการเป็นเด็กดีการมีมารยาทหรือว่าการขยันหมั่นเพียรพวกนี้ก็จะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ย เป็นที่รักแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนได้เนาะอันนี้ก็คือความหมายคร่าวๆของบทนิ้วเป็นสายระยางนะจ๊ะ โรบอกอะไรอีกล่ะนะสุรการครูมาสำเภาโดใหญ่นะเธอยังอยู่เรือกันอยู่เลยนั่นเธอยังอยู่เกมกันอยู่เลยนะจ๊ะ ต่อไปบทต่อไปสติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดและเลี่ยงข้ามคงคา ครูถามว่าสติปัญญาของเราเนี่ย เปรียบเหมือนอะไรของเรือจ๊ะ
หางเสือครับ
หางเสือถูกต้องหางเสือไม่ใช่หางหมาไม่ใช่หางแมวหางเสือเอาไว้ทำอะไรในเรือลูก
อันเสือ
ใครรู้
บังคับเรือ
อุ้ยทำไมได้ยินเสียงพายกันซิบด้วยนะ
เดินเรือ เดินเรือ เป็นหางเสือเหมือนสติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเหรอครู
ต้องนะคะ เอาไว้บังคับเรือบังคับซ้ายบังคับขวาใช่ไหมถ้าเป็นรถเนี่ยอะไรที่เราเอาไว้บังคับทิศทางของรถคะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
มาลัย
พวงมาลัยถูกต้องพวงมาลัยเราเอาไว้บังคับทิศทางแต่ว่าเรือเนี่ยเราก็จะมีหางเสือไว้บังคับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นเรือพาย เรือพายหนูเคยเห็นไหมเรือที่เราต้องใช้ไม้พายอะลูก
เป็น
เคยเห็น
พายเหรอครูครับพายเหรอครู
เราก็จะใช้อะไรบังคับคะ
เห็นค่ะ
ไม้พาย ไม้พายของเรา พายกาวแจวมาเจวต้องจุดต้องนิ่งเลยลึกถึงคนแจวนะนักเรียนเคยไหมเคยพายเรือไหม
เคยครับ
ผมไม่เคยพายเรือแต่ผมเคยพายรถ
พายเรือเนี่ย
มาซ่าน
ถ้าใครพายไม่เป็นมันจะยังไงลูกมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะคะ แต่ถ้าพายเป็นเนี่ยนะมันก็จะมีการคัดท้ายนิดนึงนะเขาเรียกคัดท้ายเนี่ยก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะก็คือมันก็จะไปซ้ายไปขวาไปเร็วไปช้าแล้วแต่คนพายเนาะอันนี้คือเรือที่ใช้พายนะคะแต่ที่เราพูดถึงเนี่ยคือเรือสำเภามันก็จะมีหางเสือ นะความหมายโดยรวมของบทนี้นะคะ
ผมมี skill ไหมครับ
สติเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเป็นหลัก
skin
ยึดให้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิตผ่านกระแสเชี่ยวกรากหมายความว่า
เอ้ย
ในต่อไปในอนาคตนักเรียนอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเนาะถ้านักเรียนมีสติปัญญาสติเนี่ยคือการระลึกได้ใช่ไหมเราจะต้องมีสติในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยถ้านักเรียนไม่มีสติหนึ่งละนักเรียนเดินข้ามถนนเนี่ยเสี่ยงอุบัติเหตุไหม เสี่ยง อาจจะโดนรถชนใช่ปะหรือสองนักเรียนกำลังปอกผลไม้อยู่นักเรียนล่องลอยไป
อย่าง
คิดถึงคนรักเก่าไปล่องลอยไปมีดปึ๊บ บาดนิ้วขาดเลย นักเรียนไม่มีสติใช่ปะหรือถ้านักเรียนกำลังเรียนกับคุณครูอยู่ตอนนี้นักเรียนขาดสติโอ้โมแต่เนี้ยแชทเล่นเกมอยู่เนี่ยในแชทเนี่ยพูดถึงเกมเนี่ยแซวกันไปแซวกันมาอย่างเงี้ยนักเรียนไม่มีสติหรือไม่มีสมาธิเนี่ย นักเรียนจะเข้าใจสิ่งที่ครูสอนไหม อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ตั้งใจฟังใช่ปะ
ไม่
อันนี้ก็คือสติเป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะ ต่อไป ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผาเจ้าจงเอาหูตาเป็นลาต้าฟังดูลมกล้องแก้วเนี่ยกล้องแก้วเนี่ยเหมือนถึงกล้องส่องทางไกลกล้องที่ติดอยู่ในเรือไม่ใช่กล้องแชะๆนะลูกไม่ใช่กล้องแชะๆถ้านักเรียนดูแจ็คสเปโร่เคยดูไหมหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีกล้อง
เคยดูค่ะ
ไอ้สเปโร่อ๋อผมเคยดูครูเคยดูครู
ใช่ไหม กล้องที่เรือส่องไปดูทิศทางใช่ปะกล้องยาวๆเนี่ยกล้องแก้วนะคะ ความหมายโดยรวมอันนี้ก็คือปัญญาความรอบรู้เนี่ยวิเคราะห์เห็นอุปสรรคต่างๆใช้หูตารับรู้ได้ยินได้เห็นเป็นตัวจับวัดสิ่งต่างๆหมายความว่าอาจจะต้องแปลอีกแปลแล้วแปลอีกนะก็คือนักเรียนจะเรียนหรือจะศึกษาหาความรู้นักเรียนจะต้องใช้ปัญญาใช้สติปัญญาด้วยนะคะในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆถ้าสมมุติเราบอกครูขาสติปัญญาหนูไม่ค่อยดีค่ะหนูไม่ฉลาดเท่าเพื่อนนักเรียนเราสามารถเลือกเกิดได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
แต่เราเลือกที่จะทำไมกระทำได้ครูสุก็ไม่ใช่เป็นคนเก่งแต่ครูสุจะถ้าสมมุติเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราจะถามหรือถ้าเราไม่คล่องเราจะย้ำ
เลือกเป็นคนดีได้
ต้องฝึกฝนครับถึงจะต้องเก่ง
ทำย้ำคิดฝึกฝนบ่อยๆหรือนักเรียนบอกว่าครูครับผมมาบวกลบคูณหารเลขไม่ค่อยเก่งคำว่าไม่ค่อยเก่งของนักเรียนนะก็อาจจะหมายความว่ายังไม่คล่องนักเรียนก็ต้องทำไมคะฝึกบวกฝึกลบ นักเรียน
ฝึกหาร
ยิ่งเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนเรียนออนไลน์เนี่ยมันจะมีเวลาว่างเยอะกว่าในเรียนในห้องเรียนใช่ไหมคะคราวนี้คณิตศาสตร์มันก็จะมีเทคนิคก็คือนักเรียนมักจะพึ่งเทคโนโลยีเช่นนักเรียนจะไปกดเครื่องคิดเลขนักเรียนจะหาคำตอบจากเครื่องคิดเลขซึ่งครูสุไม่สนับสนุนนะเพราะว่านักเรียนก็จะไม่ได้ฝึกไง
ครับ
นักเรียนจะไม่ได้ฝึกใช่ปะคะพอสอบจริงๆหรือว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้สอบในห้องเรียนเนาะนักเรียนก็ถือว่าสบายไปโอ๊ยฉันทำได้ถูกหมดเลยถูกหมดเลยแต่เมื่อขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นแล้ววันหนึ่งนักเรียนจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาของตัวเองคิดเนี่ย มันก็จะมีผลเสียต่อเราเนาะนะดังนั้นอะไรที่ไม่เข้าใจเราต้องค่อยๆฝึก มันก็มีวิธีนะคะเช่นนักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจคำตอบอันนี้ครูสุสนับสนุนเพราะว่าเป็นการเช็ค เป็นการเช็คตรวจสอบคำตอบนะอันนี้ได้แต่ถ้าใช้เครื่องคิดเลขคิดเลยเนี่ยไม่สนับสนุนนะคะ ต่อไป บทต่อไปขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป ปลาร้ายปลาร้านะลูกปลาร้านึกถึงส้มตำเลย
โอ้ ปลา
<laughs>
ปลาร้าหรือปลาลาครูผมไม่เข้าใจครู
ปลาร้ายนะคะ ตอนบทนี้นะคะก็มีความหมายว่าความเกลียดค้านหรือความขี้เกียจเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากในการศึกษาหาความรู้ของเราแต่เราสามารถกำจัดความขี้เกียจไปได้ด้วยการ ขยันหมั่นเพียรนักเรียนคิดว่าจริงไหม จริงไหม
จริงค่ะ จริงครับ
ครับ
ครูสุก็พิสูจน์มาแล้วด้วยนะ งานเนี่ย ครูเนี่ยก็มีงานในส่วนที่คุณครูต้องรับผิดชอบแต่ถามว่าครูสุเคยขี้เกียจไหมเคย ยอมรับเลยนะคะเคยขี้เกียจ สะสมงานไว้ยังกระดินพอกหางหมูเลยค่ะพอถึงเวลาจะต้องส่งโอ้โหคืนนั้นลนลานเลยค่ะ แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่า ต้องชดใช้เวรกรรมจากสิ่งที่ตัวเองขี้เกียจมาในหลายๆวันสะสมไปงานไม่เสร็จ เนาะ
ก็ไปกับได้
คราวนี้ก็เข็ดแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากทำแบบนั้นแหละนะได้งานปุ๊บทำปั๊บได้งานปุ๊บทำปั๊บ มันก็จะไม่มีงานคั่งค้างนะ
ครูก็เลยมาเป็นครูภาษาไทย
ฮะ
ทำไมมาม่าไม่เลย
ครูก็เลยมาเป็นครูภาษาไทยแล้วก็เก่งด้วย
บอกว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำนี่ไม่เขียนเลยตั้งหน่อย
ต่อไปนะขี้เกียจไม่ดีนะลูกขี้เกียจไม่ดีนะคะ ปุ๊บ นักเรียนสังเกตไหมคำที่ขึ้นว่าขี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ปะ
ค่ะ
ขี้เกียจ ขี้โมโห หรือขี้แตกอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเห็นไหมนักเรียน คำว่าขี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ
นอนขี้
ก่อนบทต่อไปนะลูกจึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัยจงหมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คลานการวิชา นี้บทสุดท้ายและเขาก็สอนเรานะคะว่าเมื่อเราทำต่างๆมีความขยันหมั่นเพียรเนาะละความขี้เกียจไปเนี่ยเราก็จะได้ความรู้หลักวิชาอันมีค่ามาด้วยความใช้วิริยะอุตสาหะไม่เกียจค้านในการทำงานหรือว่าการศึกษาหาความรู้นั่น อันนี้ก็คือ การถอดคำประพันธ์หรือแปลความหมายของแต่ละบทนะคะคราวนี้ครูสุเคยถามไปแล้วเนาะสรุปความหมายโดยรวมของวิชาเหมือนสินค้าเนี่ยเขาพูดถึงอะไรลูก ความสำคัญของการศึกษาหาความรู้อ่ะถ้าใครจะจดเฟรมนี้ลูกจดสไลด์นี้นะคะอันนี้คือสรุปรวมความหมายของวิชาเหมือนสินค้าสรุปว่าสอนให้คนเราตั้งใจและทุ่มเทให้กับการเรียนรู้ เพราะวิชาเป็นสิ่งมีค่าต่อชีวิต โอเคไหม จดสองบรรทัดนี้ไว้นะจ๊ะ เพราะว่าข้อสอบครูอาจจะถามว่า ความหมายของวิชาเหมือนสินค้า คืออะไรแล้วเด็กจะได้ตอบได้ นะคะ ทันไหมแคปก็ได้ปุ๊บปุ๊บอ่ะแคปค่ะคุณลูกค้าค่ะแคปค่ะ
ครูแป๊บนึงนะ
หนึ่งนะคะ
จด ลงในสมุดภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูจดไว้ที่ไหนก็ได้จดไว้ที่ไหนก็ได้ที่หนูสะดวกสามารถกลับย้อนกลับมาอ่านได้ถ้าคุณครูจะบอกว่าจะสอบเรื่องนี้
แค่นี้
อย่าซื่อนะอย่าซื่อไปจดตรงหน้าผากไม่ได้นะลูกเดี๋ยวหนูล้างหน้าแล้วมันก็จะหายไป จดแก้มไม่ได้นะคะเดี๋ยว
โอ้นั่งครับผมกำลังเขียนอยู่
ล้างหน้าแล้วมันจะหายไปจดในสมุด
จดแค่นี้แหละค่ะ
กระดา
ผมมีสมุดจดครูเนี่ยผมมีสมุดจด
ษทิชชู่ไม่เอานะเดี๋ยวมันเปียก จบยังคะ ใคร
ยังครับนึงครับ
นะครับจบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
เสร็จแล้วนะกดหนึ่งมาให้ครูเลยครับ เด็กชายป้อมกินข้าวไปด้วยเรียนของครูไปด้วยอ่ะดีนะรู้จักบริหารเวลาดีมากแก้วเมธาจดเสร็จแล้วนะคะหนึ่งคน เร็วมากเลยแก้วเมธา เรื่องบทอาขยานเนี่ยครูสุจะสอนทีเดียวเลยนะคะก็คือวิชาเหมือนความรู้เฮ้ย วิชาเหมือนสินค้ากับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครูจะสอนทีเดียวเลยเนาะ สีวัดเสร็จแล้วจตุรพัฒน์เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าคนอื่นๆเสร็จหรือยังคะธนชาติก็เสร็จแล้วค่ะ
ยังรู้แล้วครับครูยังรู้โอ้โห เอาสามมาได้ไงครูเจอสามครู
เดี๋ยวนี้ เนี่ยรู้มาว่าแบบเดี๋ยวนี้ซูมอ่ะมันตัดเร็วมากเลยเนาะเนี่ยมันเตือนเราแล้วเหลืออีกแค่10 นาทีเองเนาะเหมือนกับเราก็สอนได้แค่นิดเดียวเอง
ครู อัปเดตแอปยังครู ครูมีอัพครูผมมีแอปอัปเดตแล้วครูอัปเดตที่ไม่นับเวลาจับ
ฮะ
โอ้
เวลา
เหรอ
มันอัปเดต
พระซอนเสร็จแล้วนะคะ
ครู
เริ่มเสร็จกันเยอะแล้วเนาะใครขี้เกียจจดโอ้ยไม่ใช่คำว่าขี้เกียจสิ ใครไม่อยากจดเนาะหนูว่าแคปไว้ นะคะ แล้วก็ไปใส่ไว้ในหนัง แล้วไปเขียนทีหลังใส่สมุดไว้ก็ได้เนาะ
ผมทั้งแคปทั้งจดเลยครับ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราไปต่อ
ลูกรักนะลูก
ต่อไหมลูกต่อเนาะ
ไปการบ้านใช่ไหมครับ
เลยอ้าวมันมีตัวอย่างการท่องบทอาขยานให้ฟัง
เอ้า โอ้โห
ท่องบทอาขยานวิชาเหมือนสินค้าฟังไหม
ไม่ไหว เลยไอ้ลืมเปิดไอ้ลืมปิด
ฟังไหม
มา ของเคยฟังแล้วครูครับ
ฟังเถอะ เนี่ย
การบ้านหน่อยครับ
นี่ครับ ไม่ใช่ครับผมคุณครูจะให้ลองนักเรียนลองฟังหนึ่งรอบนะคะ เกี่ยวกับ การท่องอาขยานบทหลักวิชาเหมือนสินค้านักเรียนลองฟังว่าเขาท่องยังไงฟังไว้ให้รู้ว่าจริงๆเขาท่องยังไงนะ
ครูปิด ไปทุกคนเลยครับปิดไปทุกคนเลย
โอเคนะ พร้อมแล้วนะ
บทอาขยานบทหลัก
ได้ยินไหมคะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
โอเค
ได้ยินครับได้ยินครับ
วิชาเหมือนสินค้า
ได้ยินครับ
จากดรุณศึกษาเล่ม3การอ่านทำนองเสนาะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้ สินค้า มา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็น สายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็น นายงานไป อัจฉาใส เป็นเสบียง สติ เป็นหางเสือ
แพรมาท่องอาขยานที่ฉันฟังนะคะ
ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้
มาตามเด็กไปเรียนมาตามเด็กคนไหนที่หนีเรียนมาเรียนของครูสุแต่ไม่เรียนของครูแพร
อย่าให้ เที่ยว สัตว์แล่นเลี่ยง ข้ามคงคา
จะมาดู จะมาตาม
ปัญญา เป็นกล้องแก้ว
เอ๊ะ
ส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่น มั่นหมายใจ อย่าได้คร้าน การวิชา
อ้าวเป็นไงนักเรียน
จะง่วงจริงเลยครู
หมาที่บ้านครูหอนเลยค่ะ
โอ้ย
หมอเลย
หมาที่บ้านครู
ครูผมง่วง
การบ้าน
หอนเลยค่ะ
เลยอ่ะ
อยู่ไหนครับ
นักเรียน
ง่วงจริงจังๆอะ
ไม่ใช่ให้ฟังเฉยๆคราวนี้เรามาช่วยกันคิดนะคะว่า
ช่วยกันคิด
การ สนอนักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะเร็วหรือช้าคะ
ไม่
ช้าครับ
ทีมันจะ ช้าครูครับสูงต่ำไม่ต่ำเสียงกันสูงต่ำ
ช้า ใช่ไหม มันจะช้าฟังแบบเนิบๆ
เสียงก็ต่ำ
มีการทอดเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาว
โอ้ข้อเสียงสูงเสียงต่ำมันทำไม่ได้ครู
เพื่อ เร้าอารมณ์ความรู้สึก ใช่ไหมคะ มันไม่เหมือนนักเรียนตอนนักเรียนฟังอะไรแรปโยอะ อันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นอาจจะเป็นดนตรี
เกือบหลับแล้วครู
สมัยใหม่ นะ อันนี้ก็คือการท่องบทอาขยาน จริงๆนะจริงๆถ้านักเรียนเรียนในห้องเรียนเนี่ยครูสุจะสุ่ม อยากฟังเสียงนักเรียน แต่ว่าตอนนี้เป็นการเรียนออนไลน์เนาะก็คือ มีตัวอย่างที่ดีเนาะมีตัวอย่างที่ดีแล้วนะคะ เป็นครูบาอาจารย์นะมีตัวอย่างที่ดีมาเปิดให้นักเรียนฟังแล้ว นักเรียนก็จะได้มองเห็นภาพเนาะว่าการท่องอาขยานจริงๆมันเป็นแบบไหน คราวนี้พอรู้แล้วเนาะนักเรียนสามารถ search เข้าไปได้นะคะ ใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้วิชาเหมือนสินค้านักเรียนก็ดูจะมีทั้งที่เป็นผู้ชายท่องแล้วก็ผู้หญิงท่องนะ นักเรียนอยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรืออยากฟังใหม่ๆ นักเรียนก็ทำไมคะ ไปเปิดตัวอย่างดูได้นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของเราดีกว่านะจ๊ะการบ้านของเราในวันนี้จะอยู่ที่หน้า 144 ถึงหน้า 145 หน้าตาเป็นแบบนี้ลูก ในทักษะภาษาค่ะ
ไหน
ในทักษะภาษา
หมดแล้วครับ
ในทักษะภาษาเล่มสีม่วงลูก ในทักษะภาษาเล่มสีม่วงนะคะ หน้า 144 ถึงหน้า 145 เห็นไหมคุณครูมีตัวอย่างให้ มันจะเป็น 2 หน้า
เห็นครับ
4 ข้อ แต่ครูสุจะทำให้ดู 2 ข้อ คือหน้า 144 นักเรียนก็จะได้ทำเองในหน้าที่ 145 2 ข้ออ่ะเขาให้นักเรียนนะคะ เรียงวรรคของบทประพันธ์ให้ถูกต้อง หมายความว่าเขากำลังสลับวรรคกันอยู่อะเนาะนักเรียนก็ดูจากในหนังสือวรรณคดีลำนำเนาะใน บทหน้า 43 ประกอบเหมือนเมื่อวานก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องวิชาเหมือนสินค้าอ่ะเรามาดู ข้อที่1เนี่ยเขาเรียงสลับกันนักเรียนควรคนึงพึ่งตนทนกัดฟัน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันคิดบักบั่นตั้งหน้ามานะนำนักเรียนคิดว่า4วรรคเนี่ยอันไหนควรที่จะมาวรรคที่1 วรรคไหนวรรคแรก
อันที่สองอะครับ เรา
เราเกิดมาใช่ไหม
สองค่ะ
ถูกต้องเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งต่อด้วยอะไร
ควรคะนึง
อย่า นี่ใบ้แล้วใบ้แล้วอย่า
อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้
อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันนักเรียนก็มาเขียน ต่อไปอะไร มันจะมีคำคล้องจองต่ออยู่ ควร
ควรคะนึงพึ่งตน
คนึงพึ่งตนทนกัดฟัน และวรรคสุดท้ายก็คือคิดปากบั่นตั้งหน้ามาแนะนำนักเรียนถ้านักเรียนโจทย์อย่างครูไม่ทันนักเรียนเขียนอย่างนี้ นักเรียนเขียนไว้ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งเหรอหมายเลขหนึ่งเหรออย่าหมายพึ่งหมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสามควรคนึงแล้วก็หมายเลขสี่และนักเรียนค่อยมาลอกนะมาลอกใส่ใน บทแบบนี้มันจะเร็วกว่า นะโอเคไหม เรามาดูข้อที่สอง หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรมเชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวันกสิกิจพณิชยการงานมีเกียรติอย่าหยำเหยียดทานหาว่างานต่ำ อันไหนมาอันแรกนักเรียน
กสิกสิ
ถูกต้องครูได้ยินเสียงแว่วๆกสิกิจพณิชยการงานมีเกียรติลงด้วยเกียรติมันน่าจะขึ้นอะไรคะ วรรคต่อไปอย่าย้ำเหยียดทานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรมและวรรคสุดท้ายก็คือเชิญเลือกทำตามถนัดยาผลัดวันเดี๋ยวครูเขียนให้เลขที่หนึ่งอันนี้นะหนึ่ง ประโยคที่สองอันนี้นะคะ ประโยคที่สามอันบนและประโยคที่สี่อันที่สอง นี่เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
คราวนี้ข้อที่สามกับข้อที่สี่ ข้อที่สามที่สี่ทำได้ไหม นักเรียนมาส่งครูไม่ใช่เขียนแค่1 2 3 4นะจ๊ะนักเรียนเขียนเรียงข้างล่างให้ครูนะครูไม่ตรวจ1
หนังสือว่า
2 3 4นะ
หนูรู้ค่ะ หนูรู้ ข้อที่สามหนูรู้
ไปดูวรรณคดีลำนำวรรณคดีลำนำครับ หน้าก้นเป็นพึ่งแห่งตนครับวันนี้มีครับครูครับ
ใช่ นี้หน้าที่43วรรณคดีลำนำนักเรียนไปดูได้ลูกข้อที่สามอะไรขึ้นก่อนเดีย ข้อที่สามเอาอะไรขึ้นก่อน
เอาอันที่สี่ขึ้นก่อนค่ะ เอาดวงใจเป็นทุน
เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้าเอา ปัญญาเป็นแรง
เอาปัญญา
แข่งขัน เอาความ
อันที่สามเอาความเพียรเป็นยานประสานกันแล้วก็อันที่สี่
และอันที่สี่อันนี้ โอเคไหมเฮ้ยนักเรียนมันจะตัดแล้วข้อสี่นักเรียนไปเรียงเอง
อะไรวันนี้อะไรคำนี้
โอเคไหม
เย้จะได้ไปนอนแล้วจะได้ไปนอนแล้ว
นี่ การบ้านของเราเจอกันในวัน พฤหัสนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นักเรียนไปทำและนักเรียนถ่ายรูปแค่หน้า144มาให้อย่างเดียวพอนะอันนี้คุณข้อ1ข้อ2ครูสุเฉลยแล้วไม่ต้องถ่ายรูปมานะอย่าลืมเขียนชื่อด้วยมี
ไปนอนเลย